มีโอกับแทง สวยแค่ฆ่ามันเลย เฮ้ย เจาะ แตกไปหนึ่งที เอาลีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยกันนะครับผมอยู่กับผมนาคอสซิกแซกEP 5บอกเลยนะครับว่านาซอสตี้นาคอสใส่ปั่นตัวนี้มันจะ ไอ้ต่อยหน้าต่อยหน้าเพื่อนต่อยหน้าเราทำไม ดีดีดี แตกบ่ดิ ช่วยด้วยโอ้ ปุ๊บจุ๊บเฮ้ยปาดมาหนึ่งทีจุ๊บจุ๊บจุ๊จิจุจินี่ซิกแซกซิกแซกนี่ทำไมเพื่ออะไรวะ มันทำกันไปเพื่ออะไรเอ้ยแต่ว่าบน มันบวกแล้วว่ะ รอด้วยรอด้วยเราเก็บตัวนี้แล้วรีบขึ้นไปหาเลยเลยกัน บอกเลยนะว่ามันต้องมีตัวตาย แล้วก็เก็บ object ให้เพื่อนหน่อยแล้วกันนะครับเอา dark แล้วค่อยไปช่วยสกัดตีฟอเรน ที่ผมมีพันนิดไง ช่วยเปล่าสกัดช่วยเราเปล่า ไม่ช่วยเราไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะเราไม่ช่วยนายนะถ้านายไม่ช่วยเราอ่ะ นายไม่ช่วยเราไม่ช่วยเรา ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วพี่ยดา จะมาช่วยโอ้โหปาดไม่ <laughs> จะไปฆ่าเขาดูปาดดิ เหมือนกันมดกัดอะสกิดนิดเดียว ไปแล้ว ตอนนี้ยัง 0-1 อยู่นะครับถือว่าเป็นสกอร์ที่ดี 0-2 แล้วเว้ย หมายถึงที่ผมอะ0-3 แล้วด้วยชิบหายแล้ว ไม่ไหวแล้วผมต้องไล่ฆ่าแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นบอลให้ ฉันรู้ว่านายหัวร้อนอยู่แต่ใจเย็น นี่ไงสกัดได้มาหนึ่งคิวสวย เฮ้ยมาทำไม ไปเลยไม่ต้องมาปัดปวนเราแค่นี้เราก็ฟาร์มช้าอยู่แล้ว สวยไม่ไหวเล่นมันดีเล่นมันดี เล่นมันดี เล่นมันเล่นมันนี่ไอ้สวย อะไรเอาต่อเลยไหมล่ะเอาต่อเลยไหมล่ะเอาต่อเลยไหมล่ะยูเจจูเจจูจิง บอกเลย มันร้อนยังไงนะเพราะตัวนี้มันเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้สมองมันไหม้แล้วมันเกรียมจะขิวแล้วตอนนี้ขิว เหม็นเหม็นขิวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นไม่ล่ะสวยสวยซอยนั่นเลย ซอยเวกจิ้งจับนี่ไงนี่ไงแช่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย skill ไม่มีอ้า ทำไปเพื่ออะไร เฮ้ยเราจะซิกแซกไปดักหน้ามันนะจะได้ไปรู้ไอ้มันเห็นแล้วเป็นไปได้ยังไงลิเลียเรายังมีความหวังกับนายให้นายตันให้เราอยู่นะ ดีดีซิกแซกได้เป็นหนึ่งคิวสวยสวยดึงมานะดึงมาสวยเพื่อน รอดได้ไงวะเนี่ย บอกแล้ว มันซิกแซกตัดหน้าจุกยิงจุกจักจุกเจเจจุกเจจุกยิงจุกเจ อะไรวะเนี่ย ผมขึ้นโซลิเวอร์เลยดีกว่าว่ะ เยอะฟอร์เรนฟอร์เรนอยากโดน จะปึ๊บปะจื้อนี่ไงเรียกว่า step การหลบ step แบบ step น้ำลายเต็มไมค์เลย บ้า ทำไรวะเนี่ย เยอะปึ๊บปั๊บมือฟอเรนน่าจะตีมังกรอยู่นะดูจากทรงแล้ว ดูทรงการเล่น ROV 2 ล้านปีของเราไม่พลาดแน่นี่ไงตีรักอยู่ ไม่มี มั่วแล้วมั่วแล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์ล่างให้ไม่ต้องห่วงเลย เล่นกันไปเลย เล่นกลางเล่นบนอะไรก็เล่นกันไปเราจะสเต็ปแบบสตุ้ย สับหลอกเลยเดี๋ยวรอดูฟอเรนจะอยู่แถวนี้แหละนี่ไง แต่ นี่ไงนี่ซิกแซก เดี๋ยว เดี๋ยวโดนเฮ้ยโอ้โห มันน่าเก็บไม่ได้เก็บ เฮ้ยฟอเรนทริปจบดิ <laughs> เจอสเต็ปผมสวย นั่นแหละสวยเพื่อน เก็บแครี่มันมาได้เฮ้ยเพน โอ้ไม่วะเพนตะคิวอ้า ไปเร็วยาฟอเรนอติมาแน่เลยเฮ้ยเอาอติไม่มีเหรอสวย เอาแล้วผมไม่ได้คิวอ่ะ เห็นได้ไงอู้สาเราเงียบ สวยเล่นมันฟอเรนตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยว ดูดไก่ ไอ้เย็นเจ็บเจ็บเฮ้ยฟอเรนติโน วิ่งจอบไม่ตาย จับที่ปากหนึ่งทีสวย จะเพิ่มอันตีไม่ได้โอ้โหไปแล้ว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 เกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ย ไอ้บ้าหินแค่นี้ไม่กลับข้ามเลยไอ้ตุ้ยไม่ข้ามไม่กลับข้ามอะไรวะ ถึงกับไม่ข้ามมือ มัวซั่วอะไรลิ้นผม นี่ ทีมเราเริ่มดีเลยนะตอนแรกก็ 0-4 ไงตอนนี้ก็ 13-10 ว่ะ ไปเลย ซิกแซกนี่แล้วเคลียร์คีย์ไม่เพื่อนๆไม่เคลียร์ไงเดี๋ยวป้อมแตก อีมีต่อไม่ได้เราไปเอาบัฟฟ้าต่อดีกว่าไหม แก๊กดึงสวยดึงโดนอะไรวะน่ะ ผมแอบไงไม่มีใครเห็นลอกกูจริงเลย จะมายิงจวบจวบเอา สวยนี่ ดึง ดึงแบบ ชิบหาย ดึงจังหวะดีจัดนะแต่ว่าผมเปิดสวยอยู่แล้วไม่เคยยี่โม้เลย เห็นนะเว้ยนี่มันเห็นนะเว้ยสวย ดึงไม่โดนถ้าดึงโดนนะจะมีดึงโดนนะ เอ้ยขโมยบัฟฟ้านิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อาจจะมีเสียง ไอ้ที่ดอยอะไรกันนะครับเพราะว่า เฮ้ยหลานผมอยู่เฮ้ยเอามันไหมล่ะเอาไปละนี่เราสวนนี่เราสวนให้ เรือแทงไง สวยสวย ผมเอาบนเลยแล้วกันจังหวะนี้น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่นี่สวย เฮ้ยตายนะตายนะเฮ้ย บัตทันเดอร์เบิร์ดจบบททุกที่ทุกตัวเลยนะเฮ้ยเอาเพื่อนไม่ตายว่ะ จังหวะนี้ก็เอ้ยเวนี่มาไม่ทันลัดไม่ได้ ที่พระเจ้าสายลัดอย่างเราเนี่ยมันไม่ได้จริงๆเลยซิกแซกยูเบิร์ดเจย ไปแล้วโว้ย ขอบนเลยแล้วกันขอดึงที สวยๆไปปึ๊บปั๊บสวยไปแล้ว ต้องฟาร์มต่อไปเราต้องรวยที่สุดในเกมนี้ จะวิ่งจะวับเจอนี่ไงซิกแซกของจริง เฮ้ยสกัดทำดีว่ะทุกคนสกัดดันป้อมนี่มันเลือด offlane สายเลือดผมเอง ผมเล่นมอบสายเลือดให้เขา offlane เอ้ยเดี๋ยว อยากเล่นฟอร์เรนว่ะเฮ้ย เล่นไหมล่ะสกัดเฮ้ยทีมเรามาเยอะว่ะเล่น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  ทึมทึมมือตึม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 นี่ซิกแซก enjoy ครับผม
ป้อมเลนกลาง
ไปกลาง
โจมตี
จังหวะนี้คลิปกลางเราต้องได้แล้วแหละ ปืดปืดเอามือปีดวิตจัดกันนี่ไม่ได้ลัดด้วยแต่ว่าปาดทีเดียวมันก็แตกเลยสวย ไปเลยโว้ยนี่ซิกแซกมาเอามาฟ้าก่อนอะไรกัน ก่อนที่เราจะไปจบ ยืบปื๊บปื๊ดเจอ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  เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแวนไม่เห็นใช่ไหมเพื่อน แวนไม่น่าเห็นแวนไม่น่าเห็นแวนไม่น่าเห็น enjoy enjoy เอาเลยฆ่าเราเลยดิ สวย ความหลังอยู่กับ ความหวังไม่มีแล้ว มันจะได้คิวสิ แต่ว่าเราจบได้เลยนะเนี่ยเราจบได้เลยนะ มันจะ enjoy กันไปแล้ว มันจะ enjoy อยากซิกแซกเข้าไปนะแต่กลัว ว่าเพื่อนจะไม่ตาม จะวิ่งจะแบบ ไปแล้วเว้ยคลิปล่างเข้าเราจะได้ล่างฟรีมาหนึ่งป้อม ซึ่ง มันจะหมัดเพียง โดนลาดป้อมมี โดนลาดป้อมไง เฮ้ยเพจมาเพจโดดมาสวยสวยสวยทีมผมดูโอ้โหสวยเลย เยอะ ปาดหนึ่งดิเอาไม่ตายสวยแวนเก็บแวนเก็บ แวนเก็บงานไงฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนปาดไปดึงที รอด้วยรอด้วยแวนแวนจะแตกนะเพื่อนเพื่อนจะแตกนะเพื่อน เพื่อน แวะตีคลิปเลย <laughs> ยังไงแวนก็น่าจะไหว มันคงไม่ฆ่าแวนตายขนาดนั้นหรอกครับ แวนนี่ถ้าเรามาอย่างนี้ <laughs> เกือบแล้วเกือบโดนล้านแล้วแวน หลายรอบแล้วหินเนี่ย ออกเลย <laughs> ไม่ไหวเลยซิกแซกไม่ได้แล้วยิงเอา dark ได้เนี่ยเดี๋ยวเราแพ้ไงเพื่อนเราตีแรงอยู่ตีแรงอยู่ แวนผมซอยยิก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 เลยผมได้ตัวเวกใหม่แล้ว เล่นแวนซอยเวกด้วย จุ๊บป้าจูนี่ซิกแซกของจริง จะปัดจะเฮ้ย นี่มันอะไรกัน25 14มันพลิกเกิน ได้ทางมันก่อนต่อดีกว่า เอาไหมเพื่อนไหม เฮ้ยฟอเรนฟอเรนฟลาติโดฟอราติโล ไผ่ยกค่อยวะ ไผ่ยกค่อยไผ่ยกค่อยสวย เอาต่อ เอาต่อ ปล่อยบนเลย เคลียร์คลิปบนให้ด้วย จึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บเคลียร์คลิปก่อนเขาเล่นเคลียร์คลิปก่อนเขาเล่นสวยหมาผมของเต็มแล้วว่ะ ชวบจุ้ยจุ้ยทำไมตีมังกรเบาจัด เบาจัดตีมังกรเบาจัดแต่คนไม่น่าจะเบาด้วย ยิงปาดหนึ่งทีโอ้โหเกือบครึ่งรอดเลย ได้ป้อมปะ ได้ป้อมปะได้ป้อมมาเอ้ยได้ป้อมมาสวย ตามทางแล้วว่าจบแบบนับแข่งเอ้ยนักแข่งนับอะไรวะ ลิ้นผมนี่เป็นไปทั่วจริงๆนะทุกคน พูดอะไรแบบ พูดไม่ถูก ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ต้องตัดคลิปเพื่อให้คลิปมันตลกว่าจะเจอ ตื่นเต้นทุกครั้งครับ ตื่นเต้นทุกครั้งไม่เคย จะลืมไม่เคยจะลืมโอ้แรงไปถึงเขาแรงจังเลย เฮ้ยไปโอ้ยหลังโอ้ยหลังมันเอาผมเลย <laughs> ว่าจะไปล้วงมันมันเอาผมนี่ว่าบ้าเอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไงเราก็ ดันยีไปก่อนเอ้าเหลือไวโอใครวะ ไวโอกับแทง สวยแค่ฆ่ามันเลย เฮ้ย เจาะ แตกไปหนึ่งที เอาต่อเพื่อนเอาต่อนี่มันต้องตายเอ้าวาร์ปอะไรวาร์ปอะไรนี่กดวาร์ปบอก <laughs> เฮ้ย กดวาร์ปเหรอ วาร์ปทำไมอ่ะรู้ตัวว่าแพ้อย่าเพิ่งกดวาร์ปดิเพื่อน ป้อมก็อยู่ด้านหน้ากดวาร์ปทำไมเรา ปุ่มพังหรือเปล่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ติดตามผลงานใหม่ๆผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรีตาราตรีสวัสดิ์สำหรับคืนนี้ บ๊ายบาย เจอกัน <coughs> ตาย